ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการใช้โปรแกรมนะครับ ที่เอาไว้สำหรับตัดต่อเพลงหรือว่าเสียงต่างๆนะครับ ชื่อโปรแกรมคือชื่อโปรแกรม Nero Wave Editor นะครับ ในขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราต้องการที่จะตัดเพลงนะครับ เราเปิดโปรแกรม Windows Nero Wave Editor ขึ้นมาก่อนนะครับ ปึ๊บ พอเปิดโปรแกรม Nero Wave Editor ขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เราไปหาเพลงที่เราต้องการนะครับ ที่เราจะเอามาตัดแต่งหรือว่าเอาเสียงต่างๆ ที่เราต้องการจะเอามาตัด ให้แบบมีเฉพาะในท่อนที่เราต้องการนะครับ ก็ไปเปิดตัวเพลงขึ้นมานะครับ สมมุติว่าผมจะตัดเพลง ภูมิแพ้กรุงเทพของ พี่ป้างกับตั๊กแตนชลดาแล้วกัน ลากใส่เข้าไปในตัวโปรแกรม Nero Wave Editor เลยนะครับ เสร็จแล้วไอ้ตัวเพลงของเราเราปิดได้เลย ปึ๊บ ส่วน Nero Wave Editor เราขยายขึ้นมาให้เต็มหน้าจอนะครับ เดี๋ยวจะขออธิบาย การ ใช้งานเอาตัวที่ต้องใช้หลักๆก่อนแล้วกันนะครับ ตัวที่1นะครับก็คือตัว cursor ที่เราคลิก ตรงนี้ก็คือว่าเราจะเริ่มต้นตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงไหนถึงแบบในท่อนที่เราต้องการหรือว่าท่อนที่เราไม่ต้องการนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือตัวนี้นะครับ play section ก็คือ play เฉพาะ section ที่เราเลือกก็คือตัวขีดขีดเนี่ยไอตัวขีดขีดตัวนี้ของเรานั่นเองนะครับที่เราเลือกไว้นะครับก็คือว่ามันจะเล่นเฉพาะ section นะครับต่อไป play all play all นี่คือเล่นทั้งเพลงเลยตั้งแต่เริ่มจนจบนะครับต่อไปนะครับ ตัว playback นะครับก็คือจะเป็นตัว เล่นวน สมมุติว่าเราเอาเพลง2เพลงมาต่อกันใช่ไหมครับมันก็คือมันจะเล่นวนไปวนไปเรื่อยๆว่าเป็นท่อนที่เราต้องการหรือเปล่านะครับสุดท้าย stop stop ก็คือปกติครับคือหยุด ต่อไปจะอธิบายในการใช้งานโปรแกรมแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราเลือกก่อนครับเราต้องการ ส่วนไหนของ section นะครับโดยเอาตัวนี้มาคั่นสมมุติว่าผมต้องการตัดแค่ ช่วงหนึ่งนะครับของเพลงนี้เราก็มาฟังดูว่ามันใช่ที่เราต้องการหรือเปล่า
ใจหัวใจพี่เองก็แพ้ ไม่ได้มาเพื่อลวงใครใช่ไหม
ตรงนี้นะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่า ตัวนี้มันจะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับสมมุติว่า
ดมเข้าไป
มันจะวิ่งไปตามตัวจังหวะเพลงสมมุติว่าเราต้องการตรงนี้เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ สังเกตนะครับหลังจากที่เราติ๊กไว้แล้วมันจะเล่นจาก section ที่เราคั่นไว้นะครับไปเรื่อยๆแล้วหลังจากนั้นตัวเพลงมันดำเนินต่อไปมันก็จะมีตัวขีดเล็กๆจะเป็นตัวขีดดำเนินต่อไปเรื่อยๆคือช่วงจังหวะที่เพลงเราเล่นถึงแล้วเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ
ผู้ชายจากกรุงเทพดูน่ากลัวทุกคน
เห็นไหมครับตัวนี้ มันจะเลื่อนไปเรื่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆเพื่อให้เรารู้จังหวะที่เราต้องการ
สาวๆในจังหวัดนี้ซื่อๆตามไปทันที หรอกนะ ไม่ได้มาเพื่อลวงใครใช่ไหม
ตะกี้ผมได้ช่วงที่ผมต้องการแล้วครับคำว่าเมืองหลวงมันอยู่แถวๆนี้ตะกี้เรากดเลยครับตรงนี้
ร่างกายก็เป็นภูมิแพ้
เสร็จแล้วเรากด stop นะครับพอกด stop ตะกี้เราได้ที่เราต้องการเราลากจากนี้มาเลยลากมา จนช่วงแรกเราจะไม่เอา ช่วงแรกตรงนี้เราจะไม่เอาเลยตั้งแต่เริ่มเพลงมาเราจะเอาแค่ท่อนช่วงท่อนฮุกตรงนี้นะครับเราไม่เอาเสร็จแล้วเราลากมาคุมมาปุ๊บ กดเมาส์นะครับคลิกซ้ายนะครับลากคุมมาจนถึงข้างหน้า นะครับให้มันขึ้นเป็นแถบสีเทาๆอย่างนี้แล้วเรากดตัดทิ้งไปเลยปุ๊บ แล้วเรามาลองฟังอีกทีว่ามันใช่ท่อนที่เราต้องการหรือยังนะครับ
เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายพิสูจน์ดมเข้าไป
เห็นไหมครับ เพลงของเราก็จะมาเริ่มกันตรงที่ช่วงที่ผมต้องการเมื่อกี้คือเมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายเลยนะครับ
ร่างกายก็เป็นภูมิแพ้
แล้วเสร็จแล้วตรงนี้นะครับผมต้องการ
ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้
เราก็เลือกไปเรื่อยๆว่าเราต้องการตั้งแต่ เมืองหลวงไปถึงตรงไหน ผมต้องการถึงแค่ท่อนคำว่าแพ้ปึ๊บ
ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอ
เราเลื่อนไป คือเพลงนี้นะครับทั้งเพลงนี้ผมจะเอาแค่ท่อนนี้แล้วกันเอาแค่ท่อนเมืองหลวงฟันและฝุ่นมากมายไปจนถึงหัวใจพี่เองก็แพ้นะครับผมต้องการแค่ท่อนนี้ส่วนที่เหลือผมไม่ต้องการเลยผมก็ตะกี้ section มันก็เร่งมาเรื่อยๆจนคำว่าแพ้เสร็จแล้วมันหยุดที่ตรงนี้ผมต้องการแค่ช่วงนี้เราก็ลากไปเลยครับช่วงที่เราต้องการนะครับเราก็ ลากมาปึ๊บ เราตัดทิ้งไปเลยครับ ทีนี้เพลงทั้งเพลงเรามันก็จะเหลือแค่นี้แล้ว เราก็มาลองฟังดูก็ได้เพราะว่าพอเพลงมันเหลือน้อยแล้วใช่ไหมครับเราก็สามารถดูรายละเอียดของ section ได้โดยกดซูมเนี่ยครับกดซูม มันจะทำให้เราสามารถตัดในรายละเอียดของเพลงได้อีก นะครับซูมลบอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองฟังกันดูอีกทีคือเราจะ play all นะครับเราจะลองฟังทั้งเพลงเพื่อที่จะหาช่วงที่เราต้องการจริงๆนะครับ
เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายพิสูจน์ดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้
เห็นไหมครับตอนนี้เพลงของเราทั้งเพลงนะครับมันก็จะมีแค่ท่อนที่เราต้องการแล้วนะครับแต่ว่าตะกี้นะครับที่ผมบอกว่าไอการบวกตรงนี้ครับการซูมตรงนี้ มันทำให้เราเห็นรายละเอียดของเพลงเพิ่มมันยังมีท่อนหนึ่งมันมีเสียงกลองอยู่เสียงช่วงหนึ่งที่ผมยังไม่ต้องการผมก็ลากมันตัดไปอีกหน่อยหนึ่งเหลือแค่ท่อนที่ผมต้องการ คัดครับ เราก็สมมุติว่าเราจะเริ่มฟังตั้งแต่ตรงนี้เพราะว่าไม่อยากเสียเวลาไปเริ่มฟังตั้งแต่แรกนะครับเราก็เลือกที่ section ตรงนี้เราก็ฟัง
ใจพี่เองก็แพ้
ตอนนี้นะครับผมก็ได้ในส่วนที่ track เพลงที่ผมต้องการแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราจะได้ที่เราต้องการเสร็จปุ๊บเราก็ไปเซฟไฟล์นะครับ โดยที่ไปที่ไฟล์ นะครับ save as แล้วก็ไปที่ สมมุติว่าผมจะเก็บไว้ที่ desktop แล้วกัน นะครับ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ซึ่งผมสร้างไว้แล้วนะครับ ผมสร้างไว้เป็นเพลงแปลงแล้วกัน เสร็จแล้วเราก็ใส่ file name ไปเลยครับ file name ตรง file name เราก็ใส่ชื่อที่เราต้องการสมมุติว่าใส่ว่าแปลง เพลง ภูมิแพ้กรุงเทพ นะครับ เสร็จแล้วเรากดเซฟเลย อ๋ออีกนิดนึงครับ ก่อนเซฟนะครับ ตรงนี้เราเลือก type ของเราด้วยนะครับ ว่าเราจะเซฟเป็นอะไร นะครับ มันมีให้เราเลือกได้หลายอย่างครับ ใน type ที่เราจะเซฟนะครับ แต่ว่าอยากแนะนำให้ตรงนี้ครับเซฟเป็น MP3 ไว้ดีกว่า เพราะว่าเวลามันไปเอาไปเปิดที่ไหนว่า MP3 เนี่ยมันจะเปิดง่ายกว่า หรือว่าเวลาไปแปลงหรือเราจะเซฟเป็นอะไรก็ได้ที่เราต้องการนะครับ โอเคเซฟ อ้าวครับ ทีนี้ตรงนี้เราปิดไปได้เลย ครับ ทีนี้นะครับ ตรงนี้เราก็จะมาลองฟังดูนะครับว่า ไอเพลงที่เราแปลงมาแล้วเซฟแล้วเนี่ย มันใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ ไปที่โฟลเดอร์ที่เราเซฟเพลงไว้เมื่อกี้ครับ เพลงแปลงนะครับ แล้วลองฟังดูครับ เพลงแปลงภูมิแพ้กรุงเทพครับ คลิกขึ้นมา
เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายพิสูจน์ดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้
ทีนี้นะครับเราจะเห็นแล้วนะครับว่าเพลงที่เราตัดเมื่อกี้นะครับ มันอยู่ในท่อนที่เราต้องการแล้ว นะครับ ทีนี้เราก็ได้ในที่เราต้องการแล้วแต่นะครับ ตัวนี้ปิดไปเลยนะครับ ยังไม่พอครับ ตอนนี้เราต้องการเอาเพลง2เพลงหรือ track 2อย่างมารวมกันนะครับ เป็น1เพลงหรือว่าเป็น1 track นะครับ เราไปที่เหมือนเดิมครับ Nero Web Editor เปิด Nero Web Editor ขึ้นมา ครับแล้วเลือก track ที่เราต้องการเอามารวมกันนะครับ คือ track หรือว่าเพลงนะครับที่ต้องการ จะเอามารวมกันนะครับ ผมขออยากจะแนะนำอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะเป็นการง่าย อยากให้ตัด2ไฟล์2เพลงอะครับแล้วค่อยเอามารวมกัน ไม่ควรแบบมาเอา2เพลงมารวมกันแล้วค่อยตัดทีละนิดทีละนิดมันจะทำให้ยากในการตัดนะครับ ให้ตัดแล้วเซฟ เพลงที่1นะครับ แล้วก็ตัดแล้วก็เซฟเพลงที่2นะครับแล้วค่อยเอามารวมกันดีกว่านะครับ สมมุติว่าตรงนี้นะครับ ผมจะเอาเพลงรักต้องเปิด ของใบเตยอาสยามนะครับ มารวมกับเพลงภูมิแพ้กรุงเทพซึ่งไอ้รักต้องเปิดเนี่ยผมตัดไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมารวมกับเพลงภูมิแพ้กรุงเทพ เมื่อกี้ที่เราเพิ่งตัดมานะครับ ตรงนี้นะครับ ให้ใส่เพลงที่เราต้องการก่อน1เพลง เพลงไหนก็ได้ครับที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วเราไปที่ edit นะครับ ไปที่ insert file